เอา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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่ดาวเด้อบัดนี้พี่ดาวสิมาปลุกบ่อืออืออือนั่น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 เห็นบ่พี่ดาวมาตื่นเลยเอาลุกขึ้นกะลุกเร็วพี่ดาวมาแล้วเร็วครับเร็วเออหุ่นหุ่นผมยังออกมาท่านใดครับพอเลยสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาดูเต้ามิ่งนอนตื่นสายเด้อค่ะวันนี้นอนตื่นสายดู เด็กหน่อยนอนตื่นสายตื่นสวยตื่นสวยค่ะตื่นสวยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนอนหลับหลับลูกหลับตาหลับตาหลับตาครับหลับตานั่นบอกย่ำใดก็หลับย่ำนั่นเลยนี่หลับตาลูกหลับตานอนลงนอนลงลูกนอนลงหลับหลับหลับคือสิเมื่อย <laughs> นอนอาปากเซเวเลยน้ำลายย่อยหยุดหยุดอยู่นั่นสิลุกก็ลุกตื่นก็ตื่นตื่นก็ตื่นเลยนะครับถ้าจะตื่นบ่ตื่นก็หลับต่อหลับต่อหลับต่อนั่นหลับต่อเลยครับหลับต่อพูดง่ายๆเว้าง่ายๆลูกเว้าง่ายๆอืมก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะมาเบิ่งลูกชายนอนต่อจ้ะนอนต่อหลับต่อสงสัยบ่ทันพ่ออยากตื่นเพิ่นก็เลยหลับต่ออืมหลับครับหลับผมหลับครับผมหลับหลับดีกว่าครับตื่นบ่ได้ยังไม่พอตื่นเวลาตื่น <laughs> ยังไม่ถึงเวลาตื่นเบิ่งเพิ่นสะยามคืนเพิ่นย่างป่วนเลยเด้เนี่ยสะหญ้าสะหยังเต็มอยู่พุ่นสะครับสะสะเต็มไปหมดเลย แม่เพิ่นก็โยกไล่ยุงให้หมดคืนคือจั่งซี้แหล้วนี่ ถ้ามีมีง่าไม้มีหยังซี้เพิ่นก็ เพิ่นก็สิเอามาวีให้ลูกเพิ่นกลางคืน คุณตายังบ่ทันได้ว่างมาทำความสะอาดมาเก็บเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็คุณชายตื่น คุณชายมิ่งตื่น แล้วก็แหนมตุ้มตื่นก็จะเอาออกไปข้างนอก คุณตาก็สิมาทำความสะอาดมาเก็บขยะ เก็บของดีลูกชายเพิ่น อืม ไก่ครับไก่ พี่ไก่น้องไก่เนี่ย เหลือตัวเดียวนี่ล่ะ <laughs> ไก่บักโจนใบถ้าเป็นพ่อพันธุ์ <laughs> เออ ขันปลุกอันน้องชายบ่ โอ้พี่ชายเนาะ มิ่งต้องเกิดก่อนอยู่แล้ว ขันกุก ขัน ขันปลุก พี่ชาย นอนโกนชอบชอบ ว้า ทำไมเสียงดังแท้ เอาปลุกกระปลุก เอาปลุกเร็วๆ ปลุกอีก ปลุกอีก ปลุกพี่มิ่งแล้ว นั่นไก่ก็สั่งได้พอยังเลย เอาไปบัดนี้หนีหนีไป โยก แม่เจ้าก็โยก โยก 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 ว้าย มิ่งเอ้ย มิ่ง หมู่เพิ่นมาปลุก มาปลุกอ้อมข้างอ้อมแอวก็บ่ตื่นเนาะมิ่งเนาะ อ๋อ กลางคืนบ่นอนติไปเล่นสาวมาติ สงสัยไปเล่นสาวมาแล้วก็มาตอนแจ้งเนาะนี่เนาะ มานอนเฉยเลย แม่ก็โยกไล่ยุงให้อยู่นี่ล่ะ อะโยกก่อนครับ แม่ครับอะโยกแห้งๆไล่ยุงให้ผมครับผม <laughs> ผมนอนครับ ผมนอนให้ผมนอนก่อนพักผ่อนก่อนนะครับแม่แม่โอ้ยฟังเสียงหายใจเพิ่นฟังเสียงเพิ่นหายใจอะซอซอจอจอจอสวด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  น้องไก่ก็มาปลุกก็บ่ตื่น บ่ตื่นก็บ่ต้องตื่น เอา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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่ดาวเด้อบัดนี้พี่ดาวสิมาปลุกบ่ อือ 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 นั่น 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 เห็นบ่ พี่ดาวมาตื่นเลยเอาลุกขึ้นกะลุกเร็วพี่ดาวมาแล้ว เร็วครับเร็ว พี่ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้ว อืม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  เออถ้าพี่ดาวบ่มาปลุกบ่ตื่นได้นี่ ผมบ่ตื่นเด้อครับผม <laughs> หาหมู่เนาะ โอ้ยพี่ดาวตัวดำเมี่ยมเหลี่ยมโอ้เอาเออหุ่น หุ่น ผมยังออกบ่ทันได้ครับพ่อเลิน ผมออกบ่ทันได้ครับผม <laughs> พี่ดาวก็สนุกกันใหญ่โอ้สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่แล้ว โอ้ ตื่นขึ้นมายืนงงนะ ยืนงงยืนงง อืม ผมยืนงงครับผมยืนงงครับ <laughs> ว้ายไปยืนหลับเสย <laughs> ไปยืนหลับเสยเม่ง เม่งครับเม่ง ชวดชวดเร็ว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  มาพี่มาพี่พุ่นเห็นว่าพี่ดาวเรียนอยู่พุ่นออกไปเร็ว เร็ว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 มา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  มาเร็วหุ่นเห็นพี่ดาววะหุ่นเห็นพี่ดาววะ โอ้ยืนหลับ ยืนหลับต่อ เอา เอาทหารสิมาหาน้องเอาเอา ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รอชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ